สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนพยัญชนะอะไรไป ใครจำได้บ้างคะ พยัญชนะ จอจาน เก่งมากค่ะ แล้วมีใครรู้บ้างคะว่า ต่อจากจอจานคือพยัญชนะอะไร ใช่แล้วค่ะ ต่อจากพยัญชนะจอจานก็คือฉอฉิ่งนะคะ และนี่คือหน้าตาของฉิ่งนะคะ ฉิ่งเป็นเครื่องดนตรีไทยค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า ฉิ่งเล่นยังไง เดี๋ยวครูนิกจะพาเด็กๆไปดูนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็รู้จักแล้วใช่ไหมคะว่าฉิ่งคืออะไร ถ้ามีใครถามเด็กๆก็ตอบได้ว่า ฉิ่งคือเครื่องดนตรีไทยนะคะ เวลาที่เราเล่นก็คือมีสองจังหวะนะคะ จังหวะแรกคือจังหวะชิงนะคะ เอาด้านข้างตีกระทบกันค่ะ ส่วนอีกจังหวะก็คือจังหวะฉับนะคะ เอาทั้งสองอันตีประกบกันค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันค่ะว่า มีคำศัพท์คำไหนบ้างที่ขึ้นต้นหรือมีฉอฉิ่งนะคะ คำแรกก็คือคำว่าฉิ่งนะคะ ฉอฉิ่งตัวสีแดงๆเห็นไหมคะคำว่าฉิ่งมีฉอฉิ่ง ต่อมาก็คือคำว่า ฉลาด ฉลาดคำว่าฉลาดก็มีฉอฉิ่งนะคะ อีกคำหนึ่งก็คือ ฉลาม ฉลาม ก็คือปลาฉลามมีฉอฉิ่งนะคะ ส่วนคำนี้ก็คือคำว่า ฉีก เหมือนฉีกกระดาษใช่ไหมคะคำว่าฉีกก็มีฉอฉิ่งค่ะ ส่วนคำนี้ใกล้ตัวเด็กๆเลยค่ะคำว่า ฉัน ฉัน อย่างเช่น ฉันชื่อนิก ฉัน ส่วนคำนี้นะคะ ไฟฉายคำว่าไฟฉายมีฉอฉิ่งตรงกลางนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูกันค่ะว่า พยัญชนะฉอฉิ่งเขียนยังไง มาเริ่มกันค่ะ เราต้องเริ่มจากไหนก่อนคะ เขียนหัวกลมๆก่อนนะคะ เขียนตามรอยลงมา
เสร็จแล้วก็ม้วนลงไปด้านหลัง ขีดขึ้นไปตรงๆข้างบนแล้วก็โค้งมาข้างหน้า เสร็จแล้วค่ะ
มาดูกันอีกครั้งนะคะ ได้เวลาที่เราจะมาฝึกเขียนฉอฉิ่งด้วยกันแล้วค่ะ เริ่มจากตัวข้างบนสุดก่อนนะคะ วางปลายดินสอของเด็กๆไว้ตรงหมายเลข1นะคะ ขีดม้วนหัวกลมๆตามรอยนะคะ ขีดลงมา จากเลข1ก็มาหาเลข2ค่ะ ม้วนมาด้านหลังนะคะ ให้สุดโค้งลงมาหาหมายเลข3แล้วก็ขีดขึ้นไปข้างบนหาหมายเลข4โค้งลงมาข้างหน้าเจอลูกศรแล้วก็หยุดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ1ตัว ต่อไปเรามาดูตัวเลขข้างล่างกันค่ะ วางปลายดินสอของเด็กๆนะคะ ไว้ตรงจุดดำๆข้างในนะคะ หลังจากนั้นก็ม้วนหัวกลมๆ ขีดลงมาตามเส้น ม้วนไปข้างหลังให้สุดนะคะ แล้วค่อยโค้งลงมา แล้วก็ขีดขึ้นไปข้างบน โค้งไปข้างหน้าเจอลูกศรแล้วก็หยุดค่ะ เด็กๆลองฝึกตัวต่อไปสิคะ เริ่มจากหัวกลมๆเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เด็กๆพอจะทำได้ไหมเอ่ย ค่อยๆเขียนนะคะ เขียนช้าๆก็ได้ค่ะ พยายามเขียนให้อยู่ในเส้นประนะคะ เสร็จแล้วอีกหนึ่งตัวแล้วก็ตัวต่อไปค่ะ หัวกลมๆ ขีดลงมา โค้งไปด้านหลัง ม้วนลง ขีดขึ้นแล้วก็โค้งมาข้างหน้า เสร็จแล้วค่ะหนึ่งแถว หลังจากที่เด็กๆเขียนจนครบหมดทุกตัวแล้ว ก็อย่าลืมระบายสีรูปฉิ่งข้างบนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกับพยัญชนะฉอฉิ่ง แต่ว่าก่อนจากกันครูนิกมีเพลงสนุกสนุกเกี่ยวกับลูกปลาฉลามมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆลุกขึ้นมาเต้นแล้วก็ร้องตามไปกับเพลงนะคะ จำได้ไหมเอ่ย ฉลามมีพยัญชนะอะไรคะ ฉอฉิ่งใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันค่ะ
ลูกฉลามจุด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 ลูกฉลามจุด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 ลูกฉลามจุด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 รีบว่ายมา
แม่ฉลามดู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 แม่ฉลามดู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 แม่ฉลามดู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 ก็ว่ายมา
พอฉลามดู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 พอฉลามดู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 พอฉลามดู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 ก็ว่ายมา
อย่าฉลามดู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 อย่าฉลามดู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 อย่าฉามดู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 ก็ว่ายมา
ปูฉลามดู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 ปูฉลามดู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 ปูฉลามดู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 ก็ว่ายมา ออกไปลาดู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 ออกไปลาดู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 ออกไปลาดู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 ล่าฝูงปลา
ต้องรีบหนีดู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 ต้องรีบหนีดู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 ต้องรีบหนีดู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 หนีดีกว่า ปลอดภัยแล้วดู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 ปลอดภัยแล้วดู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 ปลอดภัยแล้วดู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 รอดแล้วนะ
จบแค่นี้ดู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 จบแค่นี้ดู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 จบแค่นี้ดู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 จบแล้วจ้า
เด็กๆชอบเพลงไหมคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีครูนิกจะเปิดให้เด็กๆฟังอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ครูนิกขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ